Loading.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม GuzZor_TV ตอนนี้คุณอยู่ในเกม GTA V online เราจะมาแต่งรถกันในซีรีส์รถเราเหมือนเดิม แล้วที่เราจะมาแต่งวันนี้มีชื่อว่า Albany Cavalcade XL นะครับ เป็นรถ SUV นะ เป็น SUV สไตล์เรียบหรูดูรักเลย ไม่ใช่ดูข้างหน้ารถดิโอ้โห นี่เป็นรถเครื่องยนต์นะ มีสลูปอันโคตรใหญ่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกตัวแบบ smooth ก็ เลยคำว่าหน่วงมานิดนึงก็น่าจะ smooth แหละ เรากลางใช้ได้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางๆของ SUV นะ ไม่ได้แรงแต่ก็ไม่ได้ดี การเลี้ยวก็โอเค แต่ลองแต่งดูว่าเป็นไง โอ้ย
What's wrong with her now?
นี่เราชนก่อนเข้ามาใช่ไหม
Better than when she came in, that's for sure.
กดผิด โอ้ โปะ ที่โปะก็ คาร์บอนเหรอดีไหมอะ แต่มันดูเรียบหรูนะ แค่นี้ก็พอมั้งให้มันดูเรียบหรูอะเพราะคาร์บอนมันจะดูเป็นสิ่งที่เกิน ยังไงเราก็จะแต่งแนวเรียบหรูอยู่แล้วนะคันนี้
Perfect installation.
Bumper เปลี่ยนที่ลิ้นล่าง จะเปลี่ยนแค่ลิ้นล่าง แล้วก็มีพวกไฟ ตัดหมอกข้างล่างที่โคตรไม่เข้ากับรถมาด้วยนะ ดูดิ โคตรโคตรแบบ crossover เลยอะแต่ไม่เข้ากับรถ อยากได้เนี่ยแต่ไม่อยากได้ไฟ daylight ข้างล่างอะไม่ใช่ไฟ daylight ไฟตัดหมอกข้างล่างนะ มันแปลกๆอะอยากได้นี้มากเลยอะ เอาไงดีเอาดีไหม ช่างใจ แต่พอเป็นงั้นเลยเอานี่ดีกว่าเนอะ
If that car was a woman, I'd kiss her.
หลังเป็นไง ไม่มีที่น่าสนใจเลยนะ เอาเป็นสีเดียวกับรถแล้วกันให้มันรับกับตัว part ด้านล่างไปเลย
Look, it's sharp.
Engine Exhaust โอ้ มีที่เข้ากับรถแค่2อันนะคืออันนี้กับอันนี้ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆอันนี้ นี่คือโอ้ ถ้าเอาเป็นคาร์บอนก็จะรับไปเลยใช่ปะ เราจะไม่ใส่คาร์บอนนะคันนี้ ไม่เข้า อยากได้นี่อยู่นะ แต่ว่าอยากแบ่งครึ่งบนข้างล่างเลยอะ แต่ถ้าเป็นอันนี้มันก็จะกินข้างบนอยู่ ฉะนั้นไม่ใส่แล้วกันนะ กระจังหน้า โอ้ โอ้ ช่างใจอะระหว่างอันนี้กับอันนี้ แต่ให้มันดูซี่ห่างๆไปเนาะ งั้นอันนี้ไหม นี่แหละ
You got great taste.
เราจะไม่แต่งเพราะมันแพงสุดนะ รอบนี้เราจะแต่งที่มันเข้ากับรถที่สุด เพราะว่าเราโตแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแพงไม่ดีเสมอไป มันต้องเข้ากับรถด้วย อันนี้ดูดีอะเนอะ ไฟ ซีนอน ลายพื้นฐานทั่วไปไปเถอะ คันนี้ลายไม่สวยเลยอะขอไม่ใส่ลายแล้วกันคันนี้ลายมันดูไม่สวยอะ ไม่เข้ากับรถเลย กระจก ถ้ามีดำไม่เฉยก็คงดี สี เลือกไม่ค่อยได้แล้ว ถ้าเราเป็นสีประเภทสีพวก สีบอลสีอะไรเงี้ย แต่แบ่งเป็น2เฉดมา ข้างล่างแนวออกเข้มๆหน่อย สีเล็กเข้มๆ ข้างบนก็เป็นสีมุกๆหน่อย ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย สวยนะ Shadow Silver นี่ก็สวยนะ แต่ใจอยากได้เนี่ย ไม่ก่อนเนี่ย แต่นี้คือสวยอะเข้ากับรถดี อ่ะลองนี้แล้วกัน มันจะไม่ยากที่42นั่นแหละ Light Blue แปลกๆ Black Steel ไหม มันก็เข้าดีนะ แต่แปลกๆไปหน่อย ถ้า Carbon Black มันก็ไม่เข้ากับด้านล่าง หรือเราข้างบนเป็น Carbon Black แล้วข้างล่างเป็นสี หรือข้างล่างเป็น Carbon Black ส่วนข้างบนเป็น Dark Steel นี่ลองข้างบนเป็น Shadow Silver ดู แล้วข้างล่างก็เป็น Carbon Black ได้อยู่นะ แต่มันก็ยังตังเงียดตังเงียดอยู่อ่ะ อันนี้ไหมถ้างั้น Clarion Silver มันเป็นสีเดียวไปเลยไหม น่าจะเข้ากว่านะ กลายเป็นว่าเป็นสีเดียวเลยนะคันนี้ ไม่เป็นไร มันเป็นอันนี้ไหมให้ดูมีนิดนึง สเกิร์ต ก็เลือกยากเหมือนกัน ต้องดูที่ไหนมันไม่ยื่นมาก อันนี้ไหม ดูเข้ากับรถดี เนอะ สปอยเลอร์ โอ้ ได้อยู่ รถต่ำไหม หกต่ำแล้วล้อมันแบะออกด้วยดิ พอต่ำแล้วล้อมันแบะเนอะ ไม่โดดแล้วกันคันนี้
You're gonna want to watch the clutch.
ล้อ นึกไม่ออกแต่ไม่อยากได้คาร์บอน อันนี้น่าจะดูเข้าสุดแล้วไหม ต่อไป4ล้อ เอาเป็นคาร์บอนแบ็กไหม
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
ประมาณนี้ ไม่มีอะไรนะคันนี้ เป็นรถที่เลือกคู่สียากมาก เพราะว่า ทรงมันดูแบบเป็นเรียบหรูอ่ะ มันเลยไม่รู้จะใส่ คู่สีอะไรให้เข้ากับรถดี ถ้าเป็นสีล้วนเลยก็ดีไป เฮ้ย เสียงเครื่องใช้ได้อยู่นะ ดูสิ ตอนการออกตัวเป็นไง แรงขึ้น แต่ก็ยัง smooth อยู่ เบรกหน้า เบรกหน้าก็ แค่กลางๆอ่ะ ไม่ได้ดีมาก ต่อไปเบรกหลังดูสิ ดูเฉียว เบรกหลัง ไหลยาวเหมือนเดิม ต่อไปเบรกพร้อมกัน รถมันใหญ่นะ ค่อนข้างจะคุมยากเหมือนกัน ล้อลากเหมือนเดิม โอเค ต่อไปการเลี้ยว อุ้ยอุ้ย มันคืนให้ปุบปับเลยอ่ะ เป็นร้อยต่างหาก แปลว่าคันนี้เลี้ยวแล้วมันคืนให้ด้วยนะ ไม่ต้องไปกดเองมาก เนี่ยมันคืนให้มันคืนให้ เอ้ยคันนี้เลี้ยวดีเว้ย เอ้ยเจ๋ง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  แปลว่าคันนี้มีดีที่เลี้ยวนะออกตัวนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าการควบคุมต่างๆคือด้วยที่ว่ารถมันใหญ่อะต่อให้เลี้ยวดีมันก็ยังมีปัญหาเรื่องการควบคุมอยู่ดี จะไม่ทำ top speed นะคันนี้ แต่จะกลับไป ซ่อมรถแล้วก็ปิดคลิปเลย เพราะว่าเอาได้ข้อสรุปแล้วคันนี้ โหย มันต้องกะระยะต่างๆนิดนึง ไม่นิดนึงละเยอะเลย เพราะว่ารถมันใหญ่ เดี๋ยวให้กูเลี้ยวไปไหนเนี่ย กูจะไปไหนเนี่ย เอาลงก่อนแล้วกัน โอ้ยคิดง่ายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวสวนเล่นหน่อยแล้วกัน โอ้ยลืมไปว่ารถมันคืนให้แต่ไปกดคืนเอง เอ้า เฮ้ย คือหน้ามันกว้างเว้ยกูไม่ดูเองวะ นี่มันคืนให้ปุบปับเลยเห็นปะ สะดวกอะ แต่ก็ชนปิวอยู่นะคันนี้ชนปิวอยู่นะ ความแข็งแกร่งก็ใช้ได้เลย เฮ้ยขับเคลื่อนกี่ล้อ ขับเคลื่อน4ล้อเดี๋ยวดูดิ มันจะขับเคลื่อน4ล้อเลยเนาะ ใช่ปะเอ้ย ก็สำหรับคันนี้นะเป็นรถ SUV ที่รูปร่างนี่ถือว่าหล่อใช้ได้ ก็ตามสไตล์อ่ะเรียบหรูขับในเมืองออกเดินทางก็พอได้ top speed ยังไม่ได้ลองนะแต่การออกตัวนี่ก็ถือว่า smooth แต่แรงอยู่หน่อยๆก็ใช้ได้ใช้ได้ปานกลาง รอบกลางนี่ก็ถือว่าเรื่อยๆไหลๆสนุกดี การ control การเลี้ยวรถเนี่ยมันคันใหญ่ มันก็เลยเวลาการเลี้ยวเราต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าหน้ามันกว้างนิดนึง แต่ว่าตอนเลี้ยวก็คือมันคืนให้เลยนะ ถ้าเกิดเลี้ยวแรงๆมันก็คืนให้เลยไม่ต้องกดคืนเอง ก็ถือว่าจุดเนี้ยจุดแข็งของรถเลย การเบรกเหรอ การเบรก เบรกหน้าแค่พอใช้นะ ก็พอใช้ได้อะส่วนเบรกหลังกับเบรกพร้อมกันก็ตามที่เห็น แต่ที่เพิ่งรู้เมื่อกี้ก็คือมันขับเคลื่อน4ล้อนะ น่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะเคลื่อน4ล้อ ก็แปลว่าที่มัน smooth ก็น่าจะเพราะอย่างนี้เหมือนกัน ของแต่งเรื่องของแต่งนี่ part ที่เป็นแบบคาร์บอนแต่งซิ่งก็ค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ไม่เหมาะกับแนวทางตัวรถ แถมทำไมเวลาโหลดมันถึงต้องล้อแบะด้วยไม่เข้าใจ ก็จะไปแต่งซิ่งได้นะผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่ ที่ยากสุดก็คือการเลือกคู่สี เพราะว่าคันนี้เลือกคู่สีมันเข้ากันยากมาก ถ้าจะแต่งสีปี๊ดป๊าดก็คงไม่เข้ากับหน้ารถด้วย เราเป็นถือว่าอยู่ในรถ SUV ที่ใช้ได้ครับ ชอบอยู่เหมือนกัน ผมมีอะไรนะคลิปนี้ งั้นเราขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยก็ดีคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามมาครับผมครับบ๊ายบายที่หน้านะ